สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ มาจากขอนแก่น
บ่เอาเจริญเจริญดีพอ ครับพี่น้องครับวันนี้มา เอาฮอดตลาดบ้านแท่นตลาดนัดวันอาทิตย์สิพาพี่น้องชมเด้อว่าเขาจะสิมีหยังขายแน่ นะครับเป็นตลาดบ้าน ตำบลจังหวัดต้องตำบลอำเภอ บ้านแท่นนะครับอำเภอผมอยู่ปัจจุบันแต่ตะกี้นะโอ้อำเภอ ผมอยู่สมัยตะกี้ นะครับเป็นตลาดนัด ป้าดมางามเถอะเลยเนาะ งามคักเนาะ จาก
ไม่มาจากสวน
จากบ้องสิ ต้มกับแก้วกับไข่อยู่นี่ เดี๋ยวออกมาจังมาเอา นะครับเอาส้มหาส้มหาส้มพี่น้องครับ เป็นตลาดเนี่ยอยู่บ้านติดต่อกับบ้านหนองบัว หนองบัว โอ้ยผู้มักบักทุเรียนน่ะมันสิคักเรื่องบัดนี้นะ มักเงาะ แต่ว่าหาแต่รจนาบ่เห็นว่ะ ฮะ <laughs> ไปใส่เห็นแต่บักเงาะว่าบ่เห็นรจนาจักเทื่อ โอ้ยบาดเนี่ย บักทั่วนักศึกษา มาเป็นตัวทุเรียนเนาะนักศึกษาแต่ว่ามันมางามขนาดนี้ โลละ100เอา ผู้มัก มันก็บ่แพงหรอกครับ อิ่มแล้วก็มี เอาสวัสดีครับเอาขายอย่างนั้นขายหอม
ขายหลายอย่างค่ะ
ขายได้หลายอย่างเนาะ นี่แหละแนวมัก
ค่ะ
เนี่ย ลวกกับปนกับแก้วเนี่ยมันตายขึ้นวะ เอาเป็นตลาดบ้านไอ้ เนี่ย ปลาร้าตอน เนี่ย ปลาร้าตอนปลาร้าโตเฮาอันนี้ปลาร้าไม่กี่เดือดโอปลากี่เดือดมาเนาะ
เนี่ยค่ะ
แต่ว่าหอมกินดีดีเลย
ปลานิ่ใหญ่
โอ้ยเอาไปทอดเนาะ
ไปทอดบ่ค่ะ
คืออยู่เด้คืออยากอยู่บ่ เออเอาจัง
แม่เนี่ยเมื่อคืนเรากินข้าวกับเกลืออยู่
<laughs>
กินข้าวกับเกลืออยู่ ไม่ใช่ กดให้เราเด้อ
เออกดให้แน่ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ผู้เล็กก็ได้ แม่ละปลาเฮือนนั่นพี่ก็ได้
ครับปลาแดกเรื่องกันนี่
เฮ้ย
เนี่ย
นี่ล่ะแนวเขาสิเอาบาดนี่ ฮ่า
ขึ้นละบาดเนี่ย
ย่างหาแนวมักแล้วบาดเนี่ย
กินกับเปลี่ยนที่
โอ้ยหมกตัวใหญ่
โอ้คนว่าแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่เด้อเดี๋ยวเด้อเจ้าขายจังได
แกงหวายถุงละ100จ้ะ ถุงละ100
50หรือ100จะว่ามันตรงกันที่ล่ะ
นั่นปลา50นี่อึ้ง100
เอาเมียนบ่เด้อเนี่ย คันว่าแพงเอามาขายอยู่นี่นะ
เพราะมันเกือบโลเหมือนกันน่ะตัวเป็นน่ะ
แม่นอยู่
ขาย300
แม่นอยู่ดอกหรอว่า เดี๋ยวผมออกมาก่อนเด้อ
จ้า
สิมาเอาอยู่ มัก เอาหลายอันหลายแนว โอ้ยมีดนตรีมาเล่นกล้อมพร้อม อันนี้พัก โอ้จะมาหลายขักซะแล้วหมาก
ไปเนี่ยไปกินบักแก้เบาหวาน
แม่ยังก็แม่
เบาหวาน
เอาอยู่ดีจะโคตรว่าหวานได้อยู่เนี่ย
ว่าจะมาโคตรเบาหวาน
เอาไปแก้ไปแก้
เออ
ไปแก้แม่
โอ้ยมันแก่ว่าได้เดี๋ยวยี่แม่ข่อยเลย <coughs> มีแต่มันจะออกดังหมดละน้ำตาลน่ะ ขึ้นสูงไหล
แข่ง
มันบักแข้งขม
แกงธรรมดา
บักแข้งธรรมดา <coughs> ถามผู้เคยกินเพียง
แกง
อันนี้ผักปัง
นี่ผักนี่ผักดินปี
เออเนี่ยผักดินปีอยู่น้ำโคกเลยส่วนใหญ่บ่
จ้ะอยู่นั่นนั่นนานผักกาดผักชีกี่ล่ะ
เออนั่นแหละเนี่ยผักดินปี
น้ำไม่
อันนี้ผักซีเนี่ย
ผักชีลาว
บ่บอกกระหู้
อันนี้ผักชี
ผักยังไง
อันนี้ผักชีหอม อันนี้ผักชีลาว
โอ้ผักซีหอมผักซีลาว เออเอาให้หูจักไว้ จุ่มเมืองคิม อันนี้เป็นบวบหอมป่ะเนี่ย
ความธรรมดาเด้อบ่หอม
ธรรมดาป่ะ ผักบวธรรมดา โอ้บักเขียนี่พ่อยแซ่บเลย เนี่ย <coughs> พ่อยป่ะเนี่ย พันหนึ่งพ่อยๆดิ นี่ผักปัง โอ้ยมีแต่แนวดีๆพี่น้องเด้อ อยู่ตลาดบ้านแทนตลาดบ้านหนองบัว คลองถมบ้านหนองบัว วันอาทิตย์เด้อมันมีจังนัดเกาะ มาท่านมือเดียวเนาะ มันยังซีไว้อยู่เนี่ย ปู โอ้ ห่วยนายกตัวนี้ไหม นายกยังมาอยู่ไหนแท้ <laughs> เอ้ยเอาครับครับครับ ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กหวานเอาของกินของอยากเต็มอยู่นะท่านผู้ชมเด้อ ของกินของอยากหลายแท้ๆ ฮะ <coughs> ยัง อันนี้โอ้อันนี้ผักเกษตร
ขอบคุณนะจะถาม
เหรอ
ไอ้คนจะถามว่าอยู่
<coughs> เดี๋ยวนี้อยู่สุวรรณพุ่นตะกี้ก็อยู่บ้านดอนละเออ
แล้วม้วนๆน่ะ
กะจังเหลจังมวนมวนพูดเลย
เจ๊ก็จะว่าไปถามเราไอ้เนี่ยพนะ
เออนั่นแหละ กะสิแม่นที่ดอกยาย
มันใหญ่มันใหญ่น่ะใหญ่น่ะมันใหญ่น่ะ
อันนี้บักข้อ ข้ออันนี้
อันนี้หอยสลีเข้าได้เนาะ
เอา นะ
แล้วก็เข้าได้
ห้วยเขาก็ไปไกลเลยยังปะ
เจ้าในโทรศัพท์เจ้า ไปหาผู้ใด
โอ้ยหลายคนพ่นไง หลายคนอยู่
อย่างไร ผู้เวียงไม่อยาก
โอ้สักผู้ยังเอายังปะ จัก ส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยน อันนั้นส้มหยัง ส้มงัว โอ้ยเนาะ เอาหลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้องเด้อ ฮะ
หมกปลาไหลจ้า
หมกปลาไหล
จ้า
นั่นน่ะ นี่อ่ะ
มันต้องได้จ้ะ ชิมได้
โอ้ย เป็นแต่แนวแซ่บๆ นี่แม่กู
มัน 20 แบบนี้จ้ะ
นั่น
สามตัวเลยโลครึ่ง
สามตัวได้โลครึ่ง เอาปาดโธ่ มันใหญ่คักใหญ่แน่แท้
ใหญ่ใหญ่แต่ก่อน
โอ้ย เดี๋ยวรอส้มมึงกันเด้อ เออ อันนี้ดอกกระเจียว
เขียวหวานจ้า
โอ้ย ของกินของอยากของบ้านๆ เฮา
จ้า หน่อไม้ใหญ่ค่ะ
แม่หยัง
หน่อไม้แห้ง หน่อไม้ใหญ่
หน่อไม้แห้ง
จ้า หน่อไม้แห้ง 10 บาทค่ะ
เอามาเฮ็ดดีแท้
จ้า
ป๊าด หน่อไม้อีหยังเนี่ย
หน่อไม้ไผ่ซุงค่ะ
หน่อไม้ ไม้กิมซุงน่ะบ่
จ้า
โอ้ เพิ่นเอามาเผาเนาะ ไม้กิมซุงเนาะ โอ้ยเนาะฮะ พลอยแซ่บๆ เด้
แซ่บ หวานอ่อน
เนาะ ผักกันจอง หน้าฟ้าหน้าฝน โอ้ย เอา
ค่ะ
จ้าแม่เอ้ย
อันนี้หน้ายาน
ของกินของอยาก คือบ่ คือเล่าวะ ว่านั่นแม่นแน่เตี้ย
แล้ว
เตี้ยก่อน
จำเราได้อยู่
แก้วกุ้ง
คลิปเราเสมอ
มันส้มกุ้งบ่เนี่ย ปลาแดกกุ้งติ ขายให้เนี่ย สิเก็บกำเขาใหญ่จำมึงนี่แหม แต่ว่าเงินบ่มีเลย เอาเงินข่อยไม่ข่อยทำไม
หน่อไม้ฝรั่งจ้า
หืม
อ๋อ จะไปทางใดมาเนาะเนี่ย
เมื่อคืนเล่นอยู่หนองบัวแดง วันนี้มื้อแลงสิมานอนอยู่บ้านดอน บ้านเกิดผมนั่นล่ะ
บ้านดอนนี่
ดอนจิงแข้งแหม แต่ว่าปัจจุบันพุ้นน่ะอยู่สุวรรณคูหา
จ้า จ้า
เลยมาหาส้มตลาดซะเด้
เออ เบิ่งเราไหนแล้วพาไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้เลยเนาะ
เออ เบิ่งให้แน่เด้อแม่เด้อ
โอ้ย เบิ่งหลาย
เออ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ กดเป็นบ่
บ่ทันเป็น
<laughs> อีเว้ย อ้าว หลายคักหลายแดงของกินของอยาก โอ้ย เฒ่าอยู่ดอก เฒ่าก็ปีกายนี่อยู่
10 บาทจ้า
เออ
ซื้อนี่ไปกินได้
ฮะ
ซื้อนี่
20 บาทจ้า
อันหนึ่งอ่ะ เอาให้ในเปียงเอา
เอาโชว์ โชว์พี่น้องเลย
นั่งนี่มัน นี่ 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 หนุนแล้วเด้อ อุดหนุนแล้วเด้อ แม่ค้าเด้อ 20 บาทเพิ่นขาย ก็เลยต่อเพิ่นว่าเอา 20 บาทเขาทอน
คือหยัง
ปู
20 บาท
ปู ปู นี่เด้ เอาใส่นี่ก็ได้ดอก มันยังบ่หลายอัน
ใส่ได้บ่ล่ะ
ใส่บ่ค่ะ
ได้อยู่มั้ง โอ้ เอาใส่ถุงแล้วมันจะปักกัน มันจะคือซื้อของหลายนะ
เดี๋ยว
<laughs> เอ้ยเนาะ บ้านพี่บ้านน้องบ่หมู่ห้องมนต์ไปใส่ละครับ นั่น ตลาดบ้านหนองบัวเด้อ หนองบัวกับบ้านแท่นคับคากัน โอ้ มาปีนี้ใหญ่อีหลีอะ ตลาด มาตั้งแต่หลายปีบ่ใหญ่ปานนี้เด้ ซื้อหยังล่ะ โอ้ย ทองคำเป็นเสื้อ อันบักจุ่มกุ้ง จ้อมกุ้งละบาดนี่แม่
นี่เดียวส่งไข่ปลาจ้ะ
ทั้งว่านี่ฮะ
ส่งไข่ปลาดิพ่อ
ซื้อวะ เนี่ย เขาจะว่าซื้อหลายอันแล้วครับ ที่จริงมักจะดิ
จ้า แม่
มักส้มไข่ปลา
เพื่อนจ้ะ
มักส้มไข่ปลาอยู่
ค่ะ
เนี่ยมัก เนี่ยมัก ลองกัน ไม่ยังละบาด ฮะ เอา
โอ้ คือรูปหล่อกว่าเก่าแท้วะ
วางซะละไง เออ
รูปหล่อกว่าเก่าเว้ยเดี๋ยว
จังหวะนี่เจ้
โอ้ย
โอ้ เฒ่าเฒ่าอยู่เฒ่าบ้านแล้วดอก
เนี่ย
ทางเกหมากมังกร บุ้ย ฮะ
คือว่าไปรอบ้านเพ็ก
มันบ่ใครได้อยู่
ปลาร้าเบิ่นโลดนี่ ปลาร้า
ปลาร้าก็ยังอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าบ่ได้ไปขายนำเขาดอก เซาสะดุดแล้ว
ลูกเป็นที่ที่มัน
เอาสวัสดีแม่
สวัสดีลูก
ได้หยัง เออ เอาหาเลาะตลาดตะลีเบิ่งได้กิน
แม่ป้ากับพี่หญิงว่ายังหมุดอยู่วะ จำบ่ได้
พี่หญิงผู้ใดก่อน
พี่ยังหมุด
เอาติ
แม่น
เอาลงไปใส่ซุมื้อน่ะ
เราไปนอนแต่อยู่นา
เอา นอนนา นอนนา เขาเอิ้นไข่หยังก่อน
ไข่ดาวไข่เขาค่ะ
ไข่เขา จะได้เอามากัน
ได้จ้า
มากันอันนี้ก็แคนตาลูปบ่
แคนตาลูปไข่ขาว
แคนตาลูปจะหน่วยขาวที่
เออ คำว่าแคนตาลูปผู้จักอยู่ว่าไม่รอดบ่จัก เพราะว่าเกิดคนละรุ่นหรอแม่
มันเปลี่ยนตะไคร้ช่วงนี้
เออ
เขาก็เลยแบบนี้ก่อน
อันหมากเท่าไหร่ก่อน
30 สองลูก 50
เออ นั่นเอาสองอัน ครับ ว่าซั่น เอา ได้หยังอาทิตย์
เขาก็มา เขาก็มา
เขาก็มาวะ เออ เอา
จะมาแต่
พวกเขาย่างรอเขามานี่ละ
50 บาท 50 บาท
โอ้ 50 บาท
แม่น
สองลูก นั่น ของกินของอยาก เอา นั่นน่ะ เนี่ยหลาดเลยฮะ
สองพันครับ
นี่หลาดไปเลยวะ
นะครับผมครับ
ยำ ยำก็เอาแม่เพิ่นบ่แพงเด้อนั่นน่ะ เออ
ยำปูม้า ยำหมึก ยำรวมจ้า
นั่นน่ะ ขายเบิดเหรอเพิ่น
เยี่ยวม้านี่ยำรวมจ้ะ ยำปูเนาะ
ขายจังได๋อะ
60 บาทจ้า
ข่อยมีเงินพอบ่ล่ะ บ่พอพอดี จ้ะ นั่นเอา
จ้า
โอเค โอเค โอ้ย ผักบุ้งกันแล้วมางามผักกัน เป็นตลาดสด โอ้ ตลาดนัด ตลาดนัดอำเภอบ้านแท่น โอ้ มันใหญ่คักแต่ละบาดนี่แม่ โอ้ย ปูปลาหน้าน้ำพี่น้องเด้อ ทุกวันอาทิตย์เด้อ มานี่ โอ้ล่ะ ของกินของอยากบ่อึด ผมโดนๆ ก็ยังมาเด้ บ่ได้มาทุกนัด ทั้งที่เป็นปี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาหาหมออีก
หมอบ่ได้มาแล้วเด้อ พุ่นย้ายไปสุวรรณพุ่นตัว สมัยก่อน สมัยก่อนตำครก
แม่น
พุ่นเด้
ปวดขา
เออ พุ่นเด้ ตำเป็นแป้ง แต่ว่ามันหอมดี อันนี้ได้หมักคือตะกี้บ่เนาะ
หมักจ้ะ
แผ่นเท่าไหร่เจ้าขาย
5 บาท
อันลองซื้อเบิ่ง 10 บาทกัน
จ้ะ ซื้อซอยเนี่ย
สิ นั่น มีเงิน 10 บาทนี่ต้น
จ้ะ
สิซื้อไปกินผู้เดียว ย่านเมียมันกินนำ
โอ้ย แล้วกินนำแม่
<laughs> ไม่หลานเป็นแต่โสเนี่ย
น้ำหมู
เจ้าอยากบ่ โอ้ย ตลาดใหญ่อีหลีอะ พญาสลาดจะกินบ่นี่ อยากบ่นี่ เออ ไข่เขา ไม่เท่าไหร่
20
ไม่นึงอ่ะ เอา ในกระเป๋ามีเงินอยู่เพียง 10 บาท <coughs> จกกระเป๋า 7 บาทพอ โอเค เอา อุดหนุนกันไป เล็กๆ น้อยๆ โอ้ย หลายซอกหลายซอยเนี่ย พูดน่ะ เออ กลุ่มพี่มันเสียผ้าทั้งพี่ เอาเลาะไปทั้งพี่เลย ทั้งในบ่บาทเนี่ย เอาไปนี่บาทเนี่ย เออ นี่มัน หลาย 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 ไก่อบไก่ทอดก็ว่าไป หลายคัก ปุ่นไปทางซ้ายก็ได้ ทางขวาก็ได้
พ่อใหญ่ใหญ่
จ๋า
เจ้าสำบายดีอยู่บ่
เขาคอยอยู่แม่ข่อย ชาวบ้านฮ้อนๆ
เด้
ฮ้อนๆ มึงเตรียมเงินก่อนเนี่ย
เอาเจ้ามาเที่ยวบ้านนี่สิ
ผมเล่น
คลิปเจ้าซุมื้อสิ
ขอบคุณหลายๆ ผมมาเล่นอยู่หนองบัวแดงเมื่อคืนมาแล้วไปสิแวะมาบ้านเจ้าของ มื้อนี้ไปขอนแก่น จ้ะ จ้ะ มาทางพี่ก็ได้มา โอ้โห พี่น้องครับ นี่
200
200ไม่ได้สามตัว
เอายังจ้าปลาตัวจ้าเขาค่ะ
โอ้ย
มันทอนค่าไฟกับตัวเดียวค่ะ
อันนี้มันหมดเจ้าที่เป็นแต่แซ่บแห้งเนาะ
จ้า แต่ไปแต่แซ่บ
ทั้งว่านี่แม่โอ้ยเฮ็ดเป็นแต่แซ่บคัก เสียใจเด้ มาเด้อผู้ใดอยากได้อ่ะปลาแซ่บปลานัวอยู่พี่
ได้ไฟกับสุกแล้ว
จังว่านี่ตัว
มาบ่
ปลาสอๆเด้ เนี่ย ปลาสอๆปลาสดๆ
ใช่ เออ
<laughs> คิดว่าท่านคิดว่าท่าน เออ คิดว่าท่านว่าท่าน เอา
เท่าไหร่ก็ได้
ไก่บ้านนี่มันคือจะเป็นศิลปะ
งามบ่ไอ้
ว่าแม่นไก่จะได้จะเอาไตออกนอกเขานี่แม่
พันไหมครับ
พันไหมบ่
เอ็นครับ
โอ้หัวก็เห็นด้วยละบาดนี่แม่ เอาอยู่บริเวณบ้านหนองบัวกับบ้านแทนนี่ล่ะเด้อพี่น้องวันอาทิตย์ก็มาหาซื้อของเสื้อผ้าก็หลายเลย ของกินของอยากก็เต็มอยู่พี่น้องเลย <coughs> ไหนล่ะ
ไก่กระเทียบหลายไอ้
ลาบไก่บ้านวะเจ้าขายจังได๋
ชุดหนึ่ง60
มีต้มบ่
ค่ะแม่น
ต้มในลาบให้
มีหลอกลวงติ
จ้าหลอกลวง
เอาให้ข่อยชุดหนึ่ง
ได้ค่ะ
ยิ่งยี่ซื้อก็
ใบมะขามอ่อนนี่ไอ้
เตี้ย
ครับ
อัศจรรย์บาด กินแล้วตบหูเจ้าของบ่เลยแซ่บหลาย
พี่น้องทั้งเมียมาบ่ได้ใส่ผู้นี้
เอาพูดตัวหันหลังใส่ผู้แล้ว <laughs> แล้วว่าก็บักหลาเดี๋ยวบักเจ้าด้วย <laughs> มันใหญ่นี่คือหยังหรือว่าแต่พูด
เขาไปให้อย่างนี้ครับเนี่ย
บ่มางานสองสามมื้อแล้วล่ะแซ่บเพิ่นว่า คิดว่าเด้
คิดว่าล่ะค่ะแซ่บแซ่บอีหลีค่ะ
กินผู้เดียวนั่งไห้เนี่ย ลาบไก่แล้ว เป็นตลาดอำเภอบ้านแทนวันเฉพาะวันอาทิตย์เด้ออยู่ขับข้ากับบ้านหนองบัวนี่แหละพี่น้องอยากได้ก็แวะกันเข้ามา ผมประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับของกินของอยากเต็มของใส่ของซอย นะครับฝนบ่ตกดอกมื้อนี่ ฝนเรียนเก่งฝนสอบได้ มันเลยบ่ตก นั่น มาซุมื้อนี่หาซุมหาเงินก็หาเด้หาบ่ได้สร้างกินมันเถาะ
จ้า
หาเงินได้แล้วก็มาซื้อเอามันสิง่ายๆ สมัยซุมื้อนี่มันเจริญแล้ว
ครับสวัสดีครับผม
แม้ถึงได้ตำบักพริก
นี่แหละ
ซุมื้อนี่ก็ยังบ่ได้ตำมีแต่ซื้อไปเป็นบักพริกผงเจียวผงไปเลยๆ นั่นเอา เป็นอาหารแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้องครับขายเต็มอยู่พี่น้องเด้อกำลังอะไรกันมาเอา60 บาทจ้าจ้าจ้าเอา
ก็บอกให้เรากินฟรีรถไง
ฮะ
โอ้ยขาที่ลูกเห็นนั่นน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาโอ้เตานี่เตา
เต้าค่ะเต้าก็เห็นบ่เต้า
พูดอ่ะเตาเคยเห็น มันคนละเตา เจ้าก็ถามว่าเขาอยู่เพราะโลดแม่ เต่าใหญ่ แต่ว่าตัวอยู่เฮียนบ่ใหญ่ปานนี้ดอก
ย่างกับคุณย่างจ้า จัดจ้านเยี่ยมเยี่ยมจ้า
พี่น้องเอ้ย ม่วนตัว ก็พี่กับน้องไป <coughs> ใส่ ไม่เอาล่ะ ซื้อหยังละบาด มันอีหยังเนี่ย
ขนมกุ้ยช่ายทอดจ้า
เจ้าขายจังได๋
กล่องละ 25 จ้ะ
กล่องละ 25
แม่นจ้ะ
ขายให้จักอันนี่เป็นคำ
ได้จ้า เอา
จักแล้ว ข้อยก็บ่รู้จักแหม อีหยังบุ
ขนมกุ้ยช่ายทอดจ้ะ
อีหยังสุยช่ายสุยเชย
ใช่ ผักแป้นบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ
เออ เออ นั่น โอ้ เนาะ ขนมผักแป้น ข้อยก็บ่เคยกินดอก เอา เนี่ย ได้หยังได้ละบาด ของหลายเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บักหอย บักหอยอันหอยแมงภู่ กับหอยแครง ตอนเช้ากินหอยแครง ตอนแลงกินหอยหงาย เขาจะบอกไว้ หวัดดีครับ หวัดดีครับ
หอยคาง หอยขลุ่ย
หอยคาง หอยขลุ่ย
ขลุ่ยคาง
เอ้า มันคือคล้ายๆ แต่ว่าบ่แม่นเนาะ อันนี้แคง อันนี้คางบ่
แม่น อันนี้ขลุ่ย
อันนี้ขลุ่ย
อันนั้นแคง
แคง
แคงขลุ่ยคาง
เอ๊ะ มันสิผิดบ่เนาะ กินเป็นตาแซ่บ หมากใหญ่ไหม
สดดีนะ
ฮะ
สดดีมาก
กินนี่เนาะ เห็นบ่ บ่ ย่านผิดนะ แต่ว่าผมผิดบ่หอยแมงภู่ กินเลยเป็นคืนกันเลย สวัสดีจ้า แม่เอ๋ย เออ ขายหยังล่ะฮะนี่
ค่ะ
โอ้ เอาของกินของอยาก เกิดขึ้นเฉพาะวันอาทิตย์
กล้วยปิ้ง
กล้วยทับ
มาจากบ้านเฮาพุ้นล่ะ
กล้วยทับคู่ไส้
แม่น
นั่น
ไปบ้านเฮาพุ้นล่ะ
อ๋อ
คอมพิวเตอร์พุ้นล่ะ
ครับผมครับ เอา คุณน่ะ ของกินของอยาก เอา น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวปั้น โอ้ เลย คุณทั้งพี่ กะหลายครับ อันนี้เนื้อสด
สดใหม่เลยจ้า
ทั้งที่เนี่ยแม่นหยังละบาด ปลาแห้ง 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 ไป หากินหาอยาก ตลาดเฉพาะวันอาทิตย์ โอ้ เพิ่นมองฟังแล้วนี่มันขายเนื้อเนี่ย เนื้อหมู <coughs> เนื้อหมู เนื้องัว โบ้ มันเฮ็ดคักเด้อบาดเนี่ย ผมบ่คิดว่าสิตลาดใหญ่ปานนี้เด้ พุ่น เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างอ่อน โอ้ หลายแท้ๆ พี่น้องเลย ผักนางอ่างหญ้าหลายคักๆ แม่นหยังละบาด กุ้ง
ได้นะคะ แวะดูก่อนได้ค่ะ
กุ้งสอสอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กุ้งสอสอ กิโลละ 60 บาท
นี่ไทยคือมา
อันนี้ปู โลละ 60 บาท อันนี้กุ้งใหญ่ โอ้ เดี๋ยวหาไป โอ้ 220 กิโลหนึ่ง กุ้งใหญ่ <coughs> ฮะ โอ้ย อันนี้เมี่ยงกุ้งตัวนี้
เมี่ยงกุ้ง
มาตั้งแต่พม่าพุ้นตัวนี้ เมี่ยงกุ้ง เมี่ยงกุ้ง อ๋อ มีแต่ตัวใหญ่ๆ พูดล่ะ เขาเจ้าคิดเป็นโซน ขายเป็นโซนบ่เด้ นี่ อันนี้โซนสุดท้ายเป็นโซนกุ้ง นี่โซนกุ้ง ฮะ
บ่แพงคือบ้านเฮา
แพงบ่
ไม่ได้ค่ะ ลดราคาได้นะคะ
เสื้อผ้า หน้าแพ ก็เฮ็ด คือเฮ็ดดีจังนี่
ไปดูก่อนได้ค่ะ
เอา ย่างจนว่าฮอดสุดแล้วล่ะครับ แต่ว่าฮอดหม่องเสื้อผ้านี่ล่ะบาดนี้ พามาชมตลาดก็ยังว่าเนาะ นุ่งหลมบ่เนาะ <laughs> สิซื้อ เออ สิซื้อจักตัวดีไหม โอ้ ฮะ คอยนุ่งส้นปลา อาหารทะเล
170 บาท
ได้นะคะ ดูก่อนแล้วดูก่อนนะจ๊ะ
แม่ง
เค้ก
เค้ก เค้กบ่
เลือกก่อนค่ะ
โอ้ย เอาของแซ่บ ของแซ่บของ ได้ยังอะหลานเอ้ย
รออยู่คือเก่า
ใส่ก่อนแม่
รอคือเก่าอยู่
อดสว่าให้แน่เถาะ
เนาะ โอ้ย
โอ้ย แม่เอ้ย
อยากว่าจะปียังค่อยเห็นกัน ยังรอคือเก่าอยู่
ไปกวดแขนติดมือเนี่ย ผู้ใดหนึ่งเขาให้
ที่คู่ขานี่ละหนึ่งอ่ะ
ติดตามตลอดเด้อ
ขอบคุณแม่เอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขาหมูค่ะ
เอาหอม หอมใบเองมาหอมเลย เป็นปิ้งเองมาหอมเลย หอมใบตองปะ เอาเพิ่นซื้ออีหยังหลายแท้
ป่นปลา ลาบปลา
ฮะ มันอังกันไปทั้งพี่
ใหญ่เจ้ามาซื้อกับข้าว
หาซื้อกับข้าว โอ้ หลายแท้ๆ
ปลายังมาขุด
ฮะ เอาละ ปลายังมาตัวใหญ่คักแท้ละบัด โอ้ย
ปลาขาวใหญ่เด้
ปลาขาวบ่ คือไปอะ
ปลาขาว ปลาขาว ปลาบึก
ปลาบึกบ่ ปลาตัวอยู่สาเขาทั้งหมดนั่นน่ะ นั่น นี่เด้อคนไหน
โอ้ พ่อใหญ่
เออ
สบายดี
สบายดีไง เลาะจนเมื่อยแล้วล่ะพี่น้องครับ มาเที่ยวตลาด ย่างจนขาจังแล้ว เลาะพาพี่น้องเลาะเบิ่งตลาดเที่ยวบ้านหนองบัวบ้านแท่นนี่ละ เฉพาะวันอาทิตย์ พี่น้องคนมีเวลาก็มาเที่ยวกันเด้อ เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะ และยังบ่บรรยายบ่ถึงตีปีตีปี หลายอะไรแนว แต่ก็พาเลาะเบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้องเด้อ เอาไปโอกาสหน้ามีเวลาสิย่างมาเลาะให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอยุติส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ อายุมั่นขวัญยืนครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 คนละใบละใบละใบเด้อ สาธุ สาธุ